ระวังเหยียบขี้หมานะ ถ้าหนูนั่งรถสบายอันนี้ไม่จ้างรถลำบากเยอะจะชอบ
ลำบากไงชอบ
ไม่มายืนรวมกับนี่นะ
ลำบากลำบาก นี่เท่านี้ แล้วไป ไปเร็วไม่พักแล้วหมด ลงด้วยนะ
โดนแดดไม่ได้ ทิ้งไว้เนี่ยแหละไม่ลงก็ทิ้งไว้เนี่ยแหละ อยากอยู่จริงนะ <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังจะลาเกาะล้านแล้วนะฮะ
มาเซมา เอาด้วย เฮ้ยหาวนะ
โอ้
โอ
โห้ ไป
บายบายก่อนละ บายบาย
ตอนตอนลงดูซอกดูอะไรให้ดีนะตามซอกตาม
ตอนนี้ยาวมาเป็นกิโลเลย
วันนี้วันนี้คลื่นคลื่นไม่แรงเท่าเมื่อวานนั้น วันนั้นคลื่นแรงมาก
รูปให้หน่อยพ่อถ่ายรูปมาเล่นกับกะเพราหน่อย ถ่ายรูปให้หน่อย
ว่านั่ง
อะไรนะ
มามานั่งฝั่งนี้ เพื่อความ balance
โอ้
เข้มปีเลย
ไม่เอียงหรอกแค่นี้ได้ เปียกหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร อะไรอะไร พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าเรือมันเอียง คุณก็มานั่งฝั่งพ่อเลย ปกติลูกก็มีโยกซ้ายโยกขวา
ไปนั่งด้านหลังคนขับจะได้ไม่เปียกไปนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
นี่จะมานั่งนี้เปล่านั่งห้องขับ พ่อดูนู่น ลำนู้นเนี่ย
โอ้โห
ขาไปอ่ะ
โห หน้าลอยเลยอะ
ขาไปอ่ะเออ
โอ้ลมแรงมากเลยแม่
ถึงหาดแล้วลมแรง เร่งเครื่อง เออ
ก้มหัวก้มหัวด้วย แม่ติดต่อ
ซาเล้ง
เออซาเล้ง
เช็คของดีๆนะเช็คของ
แม่ติดต่อแล้วใช่ไหม ว่ามาเที่ยวหรือย้ายบ้านนะฮะ นี่ก็เก็บไว้เองนะฮะ ดูดูดูให้ดีนะ ดูในเรือด้วยว่ามีอะไรไหม น้ำอะไรพี่ พี่ กินน้ำกระท่อมหน่อย
<laughs>
แม่อันนี้อะไรอ่ะ
เออ กังหัน <laughs> หนูถือได้ไหมลี่จะยึดของเขาแล้วเนี่ย
นี่ไปเที่ยวหรือย้ายหรือย้ายบ้านเนี่ย
<laughs>
อยู่บนภูเขาวิวสวย
หนูสวยไหมอ่ะดีแล้วอย่างน้อยหนูก็ได้ไปได้ไปดูบนภูเขา
สวย
เป็นไงพ่อ
อยากดู
เหนื่อยดิ
เดี๋ยว พ่อวอลลี่อยากไปดูตรงภูเขานี้บ้าง
กลับแล้วนะ
สแกนฮะตรงไหน เท่าไหร่นะ คิดยังไงเหรอ อ๋อ สาม ครับ ขอบคุณครับ ประตูหก ครับ โหนี่ลิฟต์จอดอย่างนี้นะฮะ เป็นลิฟต์จอดรถ ทันสมัยนะเขามีมานานแล้วแต่เราเพิ่งเห็น ว่าเขาทันสมัยจังเลยที่นี่ ครับผมครับพี่ เดี๋ยวรถจะมาทางนี้ เหมือนในหนังเรื่องโตเกียวดริฟต์เลยนะ แม่ก็มาด้วยดิ ก็ประตูหกไง เดินอ้อม เดินอ้อม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จ่ายตังค์ยัง พี่ โอเค ตอนนี้เราก็
เฮ้ยมียุงในรถนะตัวเบลอเลย
ข้ามฝั่งจากเกาะล้าน
แมลงวัน
โอ้โหยุงมันอยู่นี่
แมลงวันแมลงวัน
สามวันเลยเหรอ
แมลงวันเข้ามาเมื่อกี้แหละ
แล้วเราข้ามมาจากเกาะล้านเรียบร้อยแล้วนะครับ
กะเพราสลบเลยรีบเอาน้องมา
เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านเรานะครับ ก็เดี๋ยวก็
รูดซิปรูดอะไรทีลูก
เดี๋ยวจะถามแม่ว่าแม่จะแวะไหนอีกไหม
ไม่แวะอีตรงไปเลย
แม่จะแวะเที่ยวไหนอีกไหม
ไม่แวะ เป็นลม
หมายถึงว่าไม่แวะเที่ยวหรอรถกลับบ้านเลย
อุ้ยแม่เขาเป็นลม เขาเป็นลมเลยอ่ะ
แบบแวะ
กลับบ้านเลย ไม่ปวดคอแล้วหันเรียกบอกให้อุ้มไอ้กะเพรามานี่ก็จบแล้วเออมันจะตายแล้ว
แม่ก็ไม่ต้องหันหรอกเขาดูแลเตน่าแค่อ้อนแม่เฉย
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามพัทยาสายหนึ่งเข้าสู่เฉลิมพระเกียรติ
ไม่ใช่เขาไม่ยอมเอากะเพราออกกะเพรามันไม่ไหว
หนูก็กำลังจะเอาออกอ่ะ
เออ
เป็นไงแม่สนุกไหม
เหนื่อย
กำลังจะเอาออก
เดี๋ยวต้องถามแม่ตอนแม่หายเหนื่อยหายร้อนก่อนนะฮะ
อันนี้ประเด็นกลางเลยไหมป่ะ
ถามตอนร้อนตอนเหนื่อยก็จะ
ใช่ป่ะ
คำตอบก็จะไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวต้องขอตัวขับรถก่อนนะครับ
ไอ